แกงหอยขมของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยค่ะ วิธีกินง่ายๆนะคะ ก็เตรียมไม้ปลายแหลมนะคะ หรือว่าไม้จิ้มฟันก็ได้ค่ะแบบนี้ แล้วก็ถ้าจะดีนะคะ ก็มีข้าวสักจานเนาะ <laughs> ชิมน้ำมันก่อนเนาะ อืม อร่อย มันจะได้กลิ่นกลิ่นหอย <laughs> กลิ่นแกง เดี๋ยววิธีกินหอยนะคะเอาตัวใหญ่ๆแล้วกันเนาะนี่ค่ะ มันจะเลอะนิดนึงค่ะ เราเอาไม้เนี่ยเขี่ยฝาหอยออกก่อน ถ้ามันเย็นนะคะ ใช้วิธีการดูดได้เลยค่ะ ถ้าไม่มีก็ใช้ไม้แบบนี้ จิ้มลงไปแล้วก็แทงมันแล้วก็ดึงมันออกมาค่ะ มันจะเป็นตัวแบบนี้ค่ะ นี่หอยออกมาเป็นตัวเลยค่ะ น้ำก็เทใส่ช้อนแบบนี้นะคะ อืม อืม แซ่บค่ะ รสชาติมันจะหนึบๆค่ะ อร่อยดี ลองสักตัวเนาะ เอาไม้แค่ฝาเอาก่อน เทลงไปแบบนี้ แล้วก็ดึงขึ้นมา นี่ค่ะ เห็นไหม ง่ายๆ เป็นการกินที่สนุกแล้วก็ลุ้นมาก <laughs> อืม ปกติถ้าชาวบ้านกินนะคะ ก็จะกินแบบนี้ค่ะ เราจะเอาปากเนี่ยดูดตูดหอยก่อน แบบเนี้ย ดูดให้มันให้ตัวหอยเนี่ยมันแน่นนะคะ จากนั้นก็หันหันตรงฝาที่กว้างๆเนี่ยค่ะ เข้าปากแล้วก็ดูดแรงๆ อย่างเงี้ย <laughs> มันก็จะแบบหลุดเข้าไปในปากเขาเรียกว่าหอยจุ๊บนะคะ กินแบบบ้านๆนะคะ แบบนี้ก็อร่อยค่ะ ลองทำดูนะคะ แต่ต้องรอให้มันเย็นก่อนเนาะ อันนี้มันค่อนข้างร้อนค่ะ ใครที่ชอบกินเมนูแกงหอยนะคะ ก็ลองทำดูได้ค่ะ